ก็อยู่แบบ เป็นกำลังใจนะ อยู่อย่างมีสติอืม
ก็
ไปวัดแน
เออ่ก็พอไคอยู่
พุทโธแน่อืม
คันอยู่นำเขาจั่งซี้เขาก็เว้าว่าถ้าแม่ ถ้าแม่ตายแล้วมึงสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดเขาก็ว่าเนาะเขาก็เลย เขาก็เลยสิฟ้าว อั่น เอารถแมคโครมาจกสาให้พวกมันนี่ล่ะ
เออ ก็อยู่แบบพอเพียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
จ้าเขาก็ว่าไปจั่งซั้น
ปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าวน้ำหอม
มีหยังก็เอาไปปลูกไปนั่นตั่วบาดนี้เฮ็ดแล้ว
มะพร้าวน้ำหอม กล้วยอะไรก็ไปปลูก
จ้า
อืม
ให้เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปนั่นตั่ว
ก็เยอะ เออ ให้เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไป
อั่น บ่ทันได้ มื้อแลงน่ะคือสิโทรมามื้อแลงก็สิโทรมาอีกอยู่มาคุยกับพวกผู้ชายเขาหมู่นั่นล่ะ
เออ เออดีแล้ว
กับบางหนึ่งบางหยังน่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นก้าวตัวอาจารย์มันแรงตั่ว
เออ ดีแล้ว
ก็ได้แต่มันนั่นล่ะแล่นหน้าแล่นหลังอ่ะ
เออ มันรู้สำนึกก็ดีแล
จ้า
้ว เออ
บ่สำนึกบ่ได้ถ้า
เออ
ถ้าอยู่นี่นี่สิมาอีเหล่เกนั่งคือเก่านี่บ่ได้ดอกเขาบ่เอาแล้ว
เออ เออ
คันเราบ่เอาจั่งซี้มันก็บ่มีที่อยู่ก็เหลียวโตนมันแต่ว่าเขาก็โทรมาเน้นทุกแลงทุกแลง
เออ อืม ดีแล้ว ดีแล้ว
จ้า
อืม ถ้ามัน
มื้อเช้านี้
ปรับตัวได้ก็มันก็ดี
มื้อเช้านี้ก็เอาแม่เขาส่งเงินมาให้เอาเลื่อยตัดต้นไม้ เครื่องหนึ่งหกพันถึงเจ็ดพันนี่ล่ะ
อืม เออ
เอาติดรถไปนำอยู่
ก็ดีแล้ว
จ้าให้มันได้มีงานเฮ็ดเขาว่าจั่งซี้
เออมีงานเฮ็ด
พอได้ไปตัดยูคานำน่ะอาจารย์แบบว่า
เออ
เขาเสียสละหม้องเขาสิปลูกบ้านปลูกเรือนหม้องอันนี้เขาเสียสละสามไร่ว่าซั้น
อืม ก็ดีแล้ว
ก็สิเจียงกายให้เขาไปตั่วเพราะมันได้อยู่ได้กินนำบ้านเขา
อืม เออ นั่นแหละ
จ้า
โยมลำดีก็รู้จักทำโครงการโคกหนองนา ให้มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา
อืม ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เอ อ นั่นแหละ
ขยับขยายกันออกไปอยู่พู้นไปบักมาดกับเมียมันก็ดาย
เออ เออ
มีหยังก็เอาไปปลูกใส่ตั่วเฮ็ดแล้วแล้วเนาะอาจารย์
นั่นแหละ อืม
ต้นกล้วยต้นอ้อยบักพร้าวบักหยัง
ต้นกล้วยต้นไม้ต้นอะไรปลูกได้เออ
แต่ว่าเขาก็ว่าขอแต่เขาหลายเขาบ่ทนให้เขาว่า
นี่
เขาสิลงทุนให้มันเขาสิเซาทน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเออ
เขาก็เฒ่าแล้วเขาว่าจั่งซี้
ดีแล้ว ดีแล้ว
มัน